เออแม่เต้นเพลงอ้อนแอเป็นป่ะ
ไม่
เดี๋ยวเขาถ่าย
ไม่เคย
เพลงลูกไม่เคยด้วย
เอออ่ะ
โอ้ยโอ้ย
อ่อนแอ ใจมันอ่อนแอ
ใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหมแม่
<laughs> ขนาดเต้นไม่เป็นนะ
เมื่อกี้เล่าให้ในกล้องฟัง FC ฟังสมัยก่อนส่งลูกไปเรียนอ่ะหมดตัว GED แล้วลูกได้คำศัพท์มาสอน
ขี้มูก
น้ำมูก ต้องเล่าไม่เล่าให้โกบอยฟังอยู่สมัยก่อน
5 minutes
Almost time, almost time กันรีบไปเลย
เนี่ย
Thank you so much.
ไปละ
Sure. Thank you.
Thank you.
We need nice advertisement.
โอเค
Please.
Please.
โอเค น้องก้อยเดี๋ยวน้องก้อยต้องไปกินไอ้นี่นะแอปเปิลพายคาราเมลผมกินคนเดียวหมดชิ้นเลย อร่อยมากเลยน้องก้อยมานี่
โอเค รีบไป
Thank you.
เดี๋ยวเขาเดิน
Teacher.
สวยมาก
พาลูกมาไปไหมล่ะ
เออคุณถ่ายรูปคู่กันนะ
ถ่ายรูปไปโกบอยด้วย
เอ้ยที่นี่นะเหมาะกับการเอากิ๊กมาเที่ยวว่ะ ไป
เอาไหมมีคลิปดูไหมพี่คุณกับผม
ฮะ มอง
ไม่ว่าแกจะไปที่ไหนฉันจะต้องไปด้วย
นี่ <laughs> จะได้
ไปอิตาลีฉันไม่ได้ไปกับเธอเลย
เธอก็ต้องไปกับฉันไหมล่ะ
เป็นไฟอ่ะเธอจะไปเดือนหน้าเนี่ย
ก็เธอรู้ว่าเธอไม่อยากไป
ประกาศตรงนี้เลยเดือนหน้า
เดือนหน้า
ก้อยไม่อยู่เมืองไทย2 อาทิตย์
สนั่น
ประกาศตรงนี้
ทุกคนคะ ถ้าใครที่จะช่วยดูแลพี่นิกกี้ก็ให้ได้หมดเลย
ก็ติดกล้องไงติดกล้องไง
ฟ้องกันนะเวลาเจอกู
น้องก้อย
ตามหล่อ
น้องก้อยโกบอยโกบอยว่าฝัง GPS ตรงผิวหนังมันดีกว่า ตรงผิวหนังมันอะ
ฟังเลย
ฝังเหมือนลูกหมา
มีเบาะแสอะไรน่าสนใจส่งมาทุกคนจะได้รับของรางวัล
เขาบอกว่า
อย่างหนำใจ
ไม่ใช่ที่เจอนั่นเลโอ
เออ นี่ครับบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ หนาวมากครับตอนนี้ก็คือถามว่ามันไม่ได้หนาวอะไรมากครับ ก็คือหิมะมันก็เย็นเย็น เย็นเย็นสบายสบายๆ พี่เบียร์สวัสดีครับพี่เบียร์ เฮ้ยนิกกี้พี่เบียร์ใบก้อนโทรไอเขาทักทาย เอาเบียร์ใบหยกเหรอ
ให้โกบอยดิ
คุณก่อนคุณก่อนคุณกับคู่ก่อน
นี่เธอนั่งตรงสีขาว ตรงนี้มัน
เพราะเราคู่กันมันตูดเปียก
ใช่ใช่ใช่โกแต่ว่ามันสวย
เหรอเดี๋ยวมันสวยอ่ะโอ้ยเฮียยังหล่อเลยนายน้อย
เพราะว่ามันจะไม่ติด
เย็นตูดอะ เย็นตูดอะ
ไอ้เฮียแล้วเดี๋ยวสังคารก็แดก
โอเคมา
ไม่โกบอยแต่ว่าจริงๆนะ ผมบอกเลยนะไอ้สวิตสวยๆสู้ตึกใบหยกไม่ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้วิวอะสู้ตึกใบหยกไม่ได้
เหรอ
เออตึกใบหยกสวยกว่าที่เขายังอยู่อะไรป่ะ
เขาน่าจะออกไปแล้วมั้ง
เบามากใบหยก
นั่งตรง
ระยำจริง
ยังอยู่ว่ายัง
โยโยโย
ไม่ถึงใบหยกหรือคน
อยู่ไหม
เนใบก้อนซะแล้วเนี่ยไปใบก้อนซะแล้วอยู่ยังอยู่ คุณเบียร์
โอ้โหที่นี่สวิตสวยก็จริงนะ แต่ว่าขึ้นไปเนี่ยสู้ยอดตึกใบหยกไม่ได้
อ๋อเหรอ
ใบหยกมัน360องศาเลยอะ
เหรอ
โอ้โหแล้วมีอาหาร
นี่เขาบอกอยู่เป็น เป็น <laughs> ลูกพี่เบียร์บอกอยู่เป็นไอสัตว์ นี่บรรยากาศนะครับนายน้อยนายหญิงระวังนะลื่นนะ
ระวังลื่นนะ ระวังลื่นนะ
นี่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 
บอก
เอ๊เขามีเซลฟี่
เขาระวังเราด้วยนะโกยาว โอ้ย
นั่นแหละว่าระวังตัวไกด์เองดีกว่า
อ๋ออันนี้เป็น
นะครับก็ให้เห็นบรรยากาศดูอุ้ยคู่รัก
น่ารักไหม
หนวดยาว
นี่
น้องก้อยสไลด์เลิกลงไปข้างล่างแล้วปะ
ไม่เอาอ่ะ